สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับ แล้วถ้าผมบอกว่านะฮะตอนนี้เองเนี่ยตลาดเกรดการ์ดนะฮะต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของแค่บริษัทบริษัทเดียวนะครับ หลายคนบอกว่าโหตลาดการ์ดนะตลาดวงการสะสมเนี่ยนะครับของการ์ดเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Collector นะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ PSA ได้เข้าซื้อกิจการ BGS เรียบร้อยแล้วนะครับ และถึงแม้ว่าทาง Nat Turner เนี่ยซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Collector เนี่ยครับจะมาบอกว่า โอเค เขาจะปล่อยให้ทาง BGS นี่นะเป็นบริษัทที่ Independent คือจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือเราจะเชื่อได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีเคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะกับทาง SGC นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันแบบละเอียดเลยนะครับแล้วต้องบอกว่านะครับคลิปนี้ฮะสนับสนุนโดยนะครับ Revanmo dot com นะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าของสะสมการ์ดออนไลน์นะครับ เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่มีฟังก์ชันครบที่สุดเลยนะฮะ ทั้งแต่งหน้าร้านได้เองได้ด้วยนะครับ มีระบบนัดรับของนะที่โชว์พิกัดร้านชัดเจน ปลอดภัย ฟรีค่าธรรมเนียมอาหารนะฮะ และสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะที่มีของเยอะๆนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สบายใจได้นะครับ เพราะว่าทาง Revanmo นะเขาอัปเดตนะฮะ ให้เราสามารถที่จะอัปโหลดสินค้านะทีละเยอะๆนะฮะหลายรายการได้แล้วนะครับ และพิเศษสุดนะฮะสำหรับคนที่เป็นแฟนนะครับ ช่อง Daddy ARM's Collectibles นะครับ ตอนนี้เองนะทาง Revanmo นะแจกโค้ดนี้นะครับ ดี ดี เอ นะฮะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปเรียกว่าอัปเกรดนะฮะ กลายมาเป็น Gold Member นะฮะ ซึ่งได้รับสิทธิพิเศษหลายอย่างนะฮะ โดยเฉพาะนะสามารถที่จะลงขายสินค้านั้นได้ถึง สามร้อย รายการเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมอยากจะพูดถึงเรื่อง BGS ก่อนนะฮะ ผมอยากจะย้อนรอยไปถึงว่า โอ้โห เมื่อก่อนเราบอกว่า BGS เนี่ยนะครับ เป็นบริษัทเกรดการ์ดเนี่ยที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะฮะ ถึงแม้ว่านะทาง BGS เนี่ยจะเกิดหลัง PSA ประมาณ แปด ปีนะ เพราะ PSA เนี่ยก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ทาง BGS เนี่ยก่อตั้งในปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งต้องบอกว่าทาง BGS เองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นแค่ธุรกิจหนึ่งนะฮะในเรียกว่าบริษัทใหญ่ชื่อว่า Beckett Media นะครับ ซึ่งบอกว่า Beckett Media นะฮะก่อตั้งนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะโดย ดร. เจมส์ Beckett ซึ่งทาง Beckett Media นะฮะต้องบอกว่า product ของเขาหลักๆเลยก็คือ Beckett Price Chart นะครับ คือเป็นไกด์นะคือเรียกว่าเป็นเอ่อออกเป็นรายเดือนนะผมจำไม่ผิดนะ คือผมเองผมในเด็กเนี่ยผมก็เคยอ่านนะไอ้หนังสือเล่มนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ คือจะบอกเลยว่าเฮ้ยการ์ดแต่ละใบราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ดังบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเนอะเพราะงั้นเนี่ยเราอยากเราอยากจะรู้ไอ้ราคาการ์ดเนี่ยก็มีแค่ไอ้หนังสือเนี่ยที่ออกรายเดือนอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันทำให้เรียกว่าเอ่อทาง Beckett เนี่ยส่งต่อ Legacy ไปให้จนถึง BGS และนอกเหนือจากเรียกว่า Legacy ที่มีมาอย่างของ BGS แล้วนะครับยังมีเรื่องของการที่ BGS เนี่ยมี Subgrade นะฮะอย่างที่รู้นะฮะมี Subgrade จะมี Centering มี Edge เนี่ยเรียกว่า declare ว่าชัดเจนเลยคือชัดเจนมากเลยว่าเฮ้ยการ์ดอะไรเนี่ยมีปัญหาที่ไหนนะครับแล้วอย่างยิ่งเลยที่ทุกคนรู้อยู่เลยครับว่า BGS เนี่ย Centering เนี่ยเคี่ยวมากๆ คือต้อง ห้าสิบ ห้าสิบเท่านั้นนะถึงจะได้ สิบ เต็ม ซึ่งทำให้การที่เราจะได้การ์ดเรียกว่าเป็น Black Label เนี่ยหรือว่า Perfect สิบเนี่ยยากมากๆนะครับทำให้ไอ้ตัวการ์ด Black Label ตอนนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นเรียกนะเป็นสิ่งที่นักสะสมทุกคนต้องการเป็นจุดขายหนึ่งเลยนะครับของ BGS เลยนะฮะแต่ว่าโหที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ BGS มันเคยขึ้นไปถึงเรียกว่าจุดสุดยอดเลยนะฮะต้องบอกว่าตอนช่วงปีประมาณปี สองพันน่ะ BGS เก้าจุดห้า นะฮะมีราคาแพงกว่า PSA สิบ นะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่า PSA สิบ นะฮะราคาแพงกว่า BGS พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับต้องบอกว่าจุดตกต่ำเลยนะของ BGS เริ่มตอนปี สองพันห้า นะครับเมื่อตอนนั้นเองเนี่ยทางดรเจมส์แบ็คเคนเนี่ยแก retire นะครับแกก็ขายธุรกิจหมดเลยนะให้กับบริษัทลงทุนอื่นๆนะครับซึ่งทาง Beckett Media เนี่ยก็เปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาจนสุดท้ายเนี่ยนะครับแต่ว่า ความอะไรนะความตกต่ำมันมาอยู่ที่ตอนปีตอนปี สองพันแปด นะครับตอนที่บริษัทชื่อว่า Ely Global นะครับเข้ามาเอ่อเรียกว่า take over ทางไอตัว Beckett Media เนี่ยนะครับซึ่ง ซี อี โอ เขาก็คือ Greg Winberg นะครับต้องบอกว่าเป็น ซี อี โอ ที่มีข่าวฉาวพอสมควรนะครับตั้งแต่เรียกว่าเอ่อโดนคดีความเรื่องของการติดสินบนด้วยนะครับแล้วก็ที่สุดเลยก็คือตอนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาถูกตำรวจจับนะฮะ ข้อหาเรียกว่าโกงเงินประกันนะครับมูลค่ากว่า สองพัน ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับเคยมีข่าวมาว่าทาง คุณลินเบิร์กเนี่ยนะฮะเอาเจ้าตัว Beckett นะฮะเอาไปค้ำเพื่อกู้เงินประกันมาประมาณหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าแทบไม่มีเเงินเนี่ยกลับเข้ามาหาทาง Beckett เลยนะมีประมาณ ห้าแสนเหรียญเท่านั้นเองนะครับแล้วเงินไปไหนนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนครับเมื่อบริษัทไม่มีเงินนะฮะเอ่อ ซี อี โอ เนี่ยก็ดูน่าจะไม่ค่อยมี direction ที่ชัดเจนเท่าไหร่ครับทำให้สุดท้ายเนี่ย Beckett เนี่ยเริ่มล้าหลังนะครับเรียกว่าไม่ทันบริษัทอื่นๆเลยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับก็ไม่มีนะครับเรื่องของการ service เนี่ยที่ก็เรียกว่าแย่ลงนะครับคือถ้าใครเคยส่ง BGS เนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โห lead time นานมากๆนะครับแล้วก็บางทีแบบโอ้โหเอาไปค้างเนี่ย ผมเคยส่งนะ ประมาณ เกินครึ่งปีอ่ะเกือบหนึ่งปีจนผมลืมไปแล้วนะกว่าจะได้การ์ดคืนมานะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับ ความนิยมหรือว่าปริมาณการ์ดที่ส่งไปที่ทาง BGS เนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับ จนเอาจริงเนี่ยนะครับ เร็วๆนี้นะผมว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีต้องบอกว่ามีข่าวนะว่าทางอย่างบริษัทใหญ่ๆอย่างทาง Fanatics เนี่ยนะครับ จะเข้ามาซื้อ BGS นะครับแต่ผมว่ามันมันเหมือนเป็นการโยนหินถามทางมากกว่านะครับเพราะว่า พอมีข่าวออกมาในปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีเสียงในแง่ลบว่าเฮ้ย Fanatics คุณเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตการ์ดนะ แล้วคุณยังจะมาเอ่อเป็นเจ้าของบริษัทที่เกรดการ์ดไอ้ที่คุณผลิตมาอีกนะมันดูมี conflict กันนะซึ่งสุดท้ายเนี่ยดีลนี้ก็ไม่เกิดนะจนในที่สุดนะฮะถึงมาถึงอย่างที่วันนี้เราเราพูดกันนะฮะว่า Collector นะก็มาซื้อทาง BGS ในที่สุดนะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย PSA มาซื้อ BGS เนี่ยมันควรจะดีขึ้นไหมนะเพราะ PSA มีเทคโนโลยีมีระบบอะไรที่แบบโอ้โหเออคือดีกว่า BGS เยอะมากนะครับแต่ต้องบอกว่าเออเหตุการณ์แบบนี้นะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นเองเนี่ยเรียกว่าเหมือนฟ้าผ่าเลยนะทางเอ่อ PSA ทาง Collector นะฮะเหมือนเดิมเลยเข้ามาซื้อบริษัท SGC นะครับซึ่งตอนนั้นเองนะทาง Nat Turner ก็มาพูดเหมือนเดิมเลยคือโอเคเขาก็จะปล่อยเรียกว่าให้ บี จี ทาง SGC นะครับเรียกว่าดำเนินธุรกิจเนี่ยเรียกว่าไม่มีเกี่ยวข้องเลยกับทาง PSA นะครับแต่ต้องบอกก่อนบอกนิดนึงนะ สถานการณ์ช่วงนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ SGC นะครับคือจุดเด่นของเขาเลยคือการ์ดวินเทจนะครับคือเรียกว่าโหการ์ดวินเทจถ้าเกิดกับ SGC เนี่ยเรียกว่าน่าเชื่อถือมากๆนะครับ แล้วก็ทาง SGC เนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่ดีคือเข้ามาบุกตลาดการ์ด modern มากขึ้นนะครับ ซึ่งเห็นชัดมากเลยว่าปริมาณของการเนี่ยเริ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ เปรี้ยงเลยนะฮะตอนกุมภาพันธ์ Collector เข้ามาซื้อปุ๊บอ่า แล้วอะไรต่อนะครับต้องบอกว่ามันก็ดูดีอยู่สักพักหนึ่งนะฮะแต่หลังจากนั้นนะฮะ ถ้าที่ผมทราบเลยก็คือทาง ซี อี โอ คนเดิมของ SGC เนี่ยลาออกผมไม่รู้ว่าโดนบีบออกหรือว่าออกเองนะฮะแล้วประเด็นก็คือ resource หลายอย่างนะฮะถูกดึงออกทำให้ทางแบรนด์เขาจะถูกลดบทบาทลงนะจากบริษัทเกรดการ์ดที่ผมว่าใหญ่พอสมควรนะกลายเป็นเลยว่าเป็นเป็นบริษัทเกรดการ์ดทางเลือกนะฮะแน่นอนในเมื่อถูกดึง resource ออกไปหมดเรื่องของการ service ทุกอย่างมันก็แย่ลงไปหมดเลยนะครับงั้นถามเลยถ้าคุณมี PSA กับ SGC นะฮะคุณจะเลือกอะไรมันชัดอยู่แล้วไหมฮะใครๆก็เลือก PSA นี่ผมให้ดูข้อมูลนี้นะฮะอ่าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ ทางซ้ายนะฮะเป็นปริมาณการ์ดเกรดนะฮะตอน Jan นะฮะสองพันยี่สิบสี่ คือก่อนที่ ทาง Collector จะเข้ามาซื้อทาง SGC เห็นไหมฮะ SGC เนี่ยเป็นอันดับสามนะครับด้วย ปริมาณการเกรดนะฮะเดือนนั้นนะฮะเดือน Jan นะฮะ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ใบนะฮะ แต่ลองดูนะฮะทางขวานี่คือ October สองพันยี่สิบห้า นะครับเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับจากอันดับสามนะฮะ ตกมาอยู่ที่อันดับห้านะครับ จาก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เหลือแค่ ห้าหมื่น ใบเรียกว่าเหลือแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งในสามนะครับของเมื่อปีก่อนนู้นนะครับนี่คือชัดเจนมากนะ อันนี้เหมือนเรียกว่า PSA หรือว่า Collector เนี่ยเอา SGC มาฆ่าคือชัดเจนมากนะครับ แล้วแบบนี้เองผมส่วนตัวโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับ BGS ด้วยเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ผมให้ดูนะฮะจากข้อมูลเนี่ยตอนนี้ Collector เนี่ยเป็นเจ้าของแล้วทั้ง PSA นะครับ SGC BGS หมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ segment ของตลาดเนี่ยอยู่ในมือของเอ่อ Collector หรือ PSA หมดแล้วนะครับ นี่คือการผูกขาดตลาดอย่างชัดเจนมากๆนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วผูกขาดตลาดมันเกิดอะไรขึ้นล่ะอ่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของราคาผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาจะขึ้นราคาอีกนะซึ่งบอกว่า PSA เนี่ยเพิ่งขึ้นราคามาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะอ่าแล้วคราวนี้ต่อไปเนี่ยผมก็คิดว่าเขาอาจจะขึ้นราคาอีกนะครับ โดยเรียกว่าไม่ต้องแคร์เลยนะ เพราะทุกอย่างอยู่กับเขาหมดแล้วนะครับ พอเป็นแบบนี้นะฮะมาตรฐานการตรวจสอบเนี่ยก็จะเรียกว่าตรวจสอบยากขึ้นนะฮะ ตอนนี้ผมว่าทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าทาง PSA เนี่ยมีข่าวไม่ค่อยดีแบบออกมารายวันเลยนะ ทั้งก่อนหน้านี้ใช่ไหมอย่างที่คนรู้ใช่ไหมฮะเอ่อเกรด เก้า PSA เก้า รับซื้อคืนปุ๊บเปลี่ยนเป็น PSA สิบ หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยตอนนี้หลังเดี๋ยวผมจะมามาเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าไอ้พวกนี้นะพอเขาเป็นเจ้าตลาดแล้วนะการตรวจสอบก็ยิ่งแย่ลงนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยบอกว่าบริษัทที่เหลืออยู่ก็คือ ซี จี ซี นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมว่า ซี จี ซี เนี่ยเขายังเน้นเรื่องของตลาดการ์ดเกมเนอะเรื่องของ ที ซี จี นะฮะตลาดเรียกว่าตลาด sport card เนี่ยยังเรียกว่าเข้ามาไม่ค่อยได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งคือ ที เอ จี หรือว่า แท็ก ถือว่าเป็นบริษัทน้องใหม่มากๆ ซึ่งผมว่าเนี่ยเริ่มมาแรงนะ คือจุดขายของเขาคือการใช้เทคโนโลยีคือการใช้ เอ ไอ นะครับ แล้วก็การ declare เรียกว่า defect อย่างตรงไปตรงมานะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าของ แท็ก เองเนี่ยนะตอนนี้เองเนี่ยชนิดของการ์ดที่เขารับเนี่ยก็ยังไม่เยอะนะยังจำกัดอยู่ แล้วก็เขาเพิ่งเปิดมาไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกผมบอกว่าไอ้บริษัทที่จะไป certify คนอื่นเนี่ยเรื่องของเวลาเรื่องของเอ่อการพิสูจน์ตัวเองเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่า แท็ก เองเนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักอาจจะหลายปีนะซึ่งก่อนหน้านี้นะผมไปฟังคลิปสัมภาษณ์ของ Geoff Wilson นะฮะต้องบอกว่าทาง Geoff Wilson นะเขาเป็นเอ่ออินฟลูเอนเซอร์นะทางการ์ดนะเรื่องโดยตรงเลยนะทางอเมริอยู่ที่อเมริกานะซึ่งบอกว่าผมเองผมก็ติดตามเขามาตลอดคือผมชอบเขามากนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับข่าวนี้นะเขาเป็น the แบกมากๆนะต้องบอกว่าทาง Geoff Wilson เองเนี่ยเขามีธุรกิจคือเขามีร้านการ์ดนะชื่อว่า Card เอช คิว นะฮะอยู่ที่เมืองแอตแลนตาซึ่งต้องบอกว่าเป็นร้านการ์ดนะฮะแห่งเดียวในอเมริกาที่มีเอ่อบูธของ PSA เนี่ยไปตั้งอยู่แล้วก็มีพนักงานของ PSA ไปตั้งอยู่คอยรับส่งการ์ดเนี้ยเจ็ดวันต่อสัปดาห์นะงั้นมันคงไม่แปลกนะที่เรียกว่าทาง Geoff Wilson กับ PSA เขาจะมี connection กันค่อนข้างดีนะฮะเพราะนี้เองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างพูดว่าเฮ้ย ไอ้กรณีที่ PSA เนี่ยเข้าไปซื้อ BGS เนี่ยมันไม่เหมือนกับ PSA เข้าไปซื้อ SGC นะอ่านี่คือที่เขาพูดนะเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าณตอนที่ SGC เนี่ยถูกซื้อตอนนั้นเองเนี่ย PSA มองว่า SGC เนี่ยเป็นคู่แข่งเพราะว่าปริมาณการ์ดที่เขาส่งเนี่ยนะครับปริมาณการ์ดที่เขาเกรดเนี่ยเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยทาง เจฟเขาบอกว่ามันคงไม่แปลกอะที่ PSA จะซื้อมาฆ่านะคือตัดคู่แข่งไปเลยนะครับถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่เหมือนกับ BGS นะเพราะ BGS ตอนนี้เองเนี่ยมันมีแต่หักหัวลงนะครับคือมันแย่อยู่แล้วนะเขาคงไม่ได้มองเป็นคู่แข่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยนะอย่างแรกนะครับคืออย่างที่เห็นข้อมูลเมื่อกี้นะเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยกับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ October เนี่ย ปริมาณการ์ดที่เกรดนะคือปริมาณตัวเกรดของตัว BGS เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งเท่าตัวนะอย่างแรกอย่างที่สองนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Legacy นะครับ ความเชื่อถือของ BGS เนี่ยผมว่าเขามีอยู่แล้วนะครับเพราะเนี่ยผมว่าเขารอนักลงทุนที่เรียกว่า พร้อมจะพร้อมที่จะแบบทุ่มกับเขานะผมว่าแค่นี้มาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามีคนลงทุนดีๆมี ซี อี โอ ดีๆนะคนบริหารดีๆเนี่ยผมเชื่อว่า เขาจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากเลยกับ PSA ผมว่า PSA ก็คงคิดแบบนี้แล้วก็มันก็เลยเรียกว่าชิงก่อนแล้วก็ฆ่าทิ้งก่อนนะซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับซึ่งสุดท้ายเนี้ยต้องบอกว่าคนที่เสียเปรียบเลยก็คือนักสะสมอย่างเราเนี่ยนะเพราะว่ามันทำให้ทางเลือกนะของผู้บริโภคเนี่ยนะครับลดน้อยลงนะครับซึ่งอย่าง ซี อี โอ ของ แท็ก นะสตีฟแคสเขาบอกว่านะบอกว่าไอ้การรวมบริษัทอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ทำให้ความโปร่งใสเพิ่มมากขึ้นนะแต่มันเป็นการเรียกว่า เอ่อการดูกันเรื่องของผลกำไรทางธุรกิจเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมเองนะก็ไม่รู้ว่าอนาคตของ BGS จะเป็นยังไงนะซึ่งถ้าสุดท้ายเนี่ยนะ BGS เนี่ยมีการล้มหายตายจากนะผมจะบอกว่าโอ้โห นี่ผมเองก็เป็นแฟน BGS เหมือนกันนี่ คงเสียดายน่าดูนะผมว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบ slab ของ BGS มากมันดูแน่นหนาแล้วก็แน่นอน สำหรับ Black Label อาจจะหายไปตลอดกาลนะครับ โอ้น่าเสียดายมากๆนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าใครอยากจะคุยอะไรอยากคอมเมนต์อะไรนะครับก็เรียกว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านทุกอันแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ